เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
นะครับ subscribe ครับ
มันจะต้องเรียงไปเลยอย่าไปกลืนนะคะ
subscribe เลยครับ กด กดครับกด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I know there's something in the wake of your smile.
บอกแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกา Ben สิบ นะครับ โอเค หรือออมิทิกนะครับ โอเคลองแปลงร่างตัวแรกกันก่อนดีกว่า อันนี้คือภาคคลาสสิกนะครับ ผมจะแปลงเป็นเออตัวอะไรดีนะเดี๋ยวเวลาฮีโร่ออกลงฮิวฮิวมัส โอเคครับสำหรับนาฬิกา Ben สิบ ก็จะมีแค่นี้ครับ ไอนาฬิกาภาคคลาสสิกเนี่ยต่อไปก็ภาค Alien Force นะครับ แต่มันมีอันนึงที่สมจริงกว่านี้นี่ทุกคนสมจริงจัดผมจะแปลงร่างเป็นเจ็ตเรย์นะครับ เดี๋ยวเวลาฮีโร่ออกลงเป็นสวอมไฟเออร์เจ็ตเรย์สวอมไฟเออร์เออนี่เรากลายเป็นสวอมไฟเออร์แล้วก็จะกลายเจ็ตเรย์ต่อเลยฮิวมังกรซอเอาเจ็ตเรย์ดีกว่าเจ็ตเรย์โอเคต่อไปนาฬิกาอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นของใครในเรื่องอะโฟอาร์มแน่นเอาอันนี้ของใครนี่เป็นนี้ดีกว่าจำชื่อไม่ได้นะครับ โอเคทุกคนให้มันก็จะมีแค่นี้พวกนั้นอ่ะโอเคทุกคนมาดูอันนี้กันดีกว่าฮิสบาร์เหรอเดี๋ยวเวลาฮีโร่ออกลงช็อกร็อกเติมเติมเติมเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเท่เลยทุกคนอันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะมาเรารีวิวมาทุกคนมาดูอันนี้กันดีกว่าอันนี้มันก็แบบแทบจะไม่มีอะไรเลยอ่ะแป๊บเดียวโอเคทุกคนเรามาดูนาฬิกาเควินอันนี้เรารีวิวไปแล้วนะนาฬิกาเควินเท่จัดเลยสีแดง อันนี้ผมจะประกายร่างเป็น Accelerate ของเควินนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร Accelerate เวอร์ชันเควิน โอเค อันนี้ก็ภาค reboot เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเวลาฮีโร่ออกโล่ง Overflow เติมเติมเดิม อันนี้ก็ตัวสายฟ้านะครับ มาโหดอันนี้ อันนี้ อันไหนนะ ผมจำไม่ได้แล้วอะ เอ้ย น่าจะอันที่ผมดูอยู่มั้ง เดี๋ยวเวลาฮีโร่กรุ๊ป เอากรุ๊ป อันนี้ เบบี้นะครับ ผมจะกลายร่างเป็นกรุ๊ป มาดูซิว่า โอ้โห แป๊บเดียวพัง ต่อไปก็อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ น่าจะแท่นอะไรไม่รู้ครับ โอเคไหมทุกคน อันนี้คือ นาฬิกาภาคออมิเวิร์สสีทองหรือสีส้มเนี่ย โอเคผมไม่รู้ชื่อแล้วกดไปก่อนมัน โอเคทุกคนเรามาดูอีกตัวก่อน อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ น่าจะไม่มีในเรื่องมั้งแต่ผมอย่างชอบเลยอะลักษณะมันเท่ผมจะกลายเป็นไอ้มังกรนี่ มังกรอย่างเท่อะผมชอบจัดอะ อันนี้ก็คือสีฟ้านะครับ โอเคทุกคนแล้วก็รออันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้จักเลยเพราะผมไม่ค่อยดู Ben10 พวกนี้ เดี๋ยวเวลาฮีโร่ออกลงแวโวเออเออกดไปดิกดกดเออ เอาหมดเฉย โอเคทุกคนมา อันนี้ก็ภาคออมิเวิร์สเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวนี้ละกัน เรามาถึงอันนี้ละ โอ้โหทุกคนอันนี้ผมชอบจัดเลยเพราะมันมีหนามและสีแดงผมก็ชอบด้วยไป โอเคทุกคนอันนี้ก็เข้าถึงโซนสีแดงนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนผมชอบตัวเนี้ยตัวอะไรอ่ะใครรู้ก็บอกมาด้วยนะครับผมแปลงร่างก่อนละ โอเคมาทุกคนอันนี้ก็น่าจะภาค Ultimate Alien นะครับ แต่มันแปลงร่างเป็น Ultimate ไม่ได้อ่ะ อ้าวนี่ไงแปลงร่าง Ultimate ได้แต่บางตัวก็แปลงไม่ได้อ่ะ ฮิวมังกซอ โอเคเราเป็นฮิวมังกซอ อันคนเดี๋ยวผมก็จะรีวิว อันนี้ของเบนยี่สิบสามนะครับ อัปเกรดมาตัวแรกเลยเหรอ เอาตัวไหนดีทุกคน Accelerate Accelerate มั้งน่าจะชื่อ Accelerate มั้งคงมันคล้าย Accelerate อะ ผมดูเงาได้ อันนี้อะไรเนี่ยน่าจะนาฬิกาเป็นเบนของผู้หญิงครับโอเคไปมีตัวนี้ก่อนละกัน ไม่รู้จักตัวไหนเลยครับ อันนี้คือภาพ Omniverse ปกตินะครับ <coughs> เป็นตัวไหนดีอ่ะผมมองไม่ชัดอ่ะไอตัวนี้จะตัวย้อนเวลาเฮ้ย โอเคเปลี่ยนก่อน อันนี้คือภาค Ultimate แบบของแท้นะครับของแท้ที่เห็นเลยครับ ผมก็จะแปลงร่างเจ็ตเลครับเพราะว่าเพราะผมทำเสียงเจ็ตเลเป็น Ultimate เป็นนะครับแล้วก็ฮิวมังกรซอด้วย เวลาฮีโร่ออกลง เอาเอาเอาไม่แปลงร่างโอ้โหไม่เป็น Ultimate ละวัยรุ่น มันไม่เป็น Ultimate อ่ะ อ้าวแล้วทำไมไม่เป็น Ultimate อ่ะไม่มี Ultimate เจ็ตเลเหรอ ลอง Ultimate ฮิวมังกรซอ <coughs> เจ็บคอนะครับ อ่ะอันนี้เอาไปแล้ว โอเคทุกคนผมยังไม่ได้รีวิวอันไหนบ้าง นะ โอเคทุกคนผมก็รีวิวหมดแล้วนะครับ ผมจะพาดูว่ามันมีตัวอะไรบ้าง อันนี้คีสบาร์ตัวสายฟ้าแล้วก็อะไรไม่รู้ครับอะไรไม่รู้ไอตัวที่มันมีตาเยอะแต่ผมจำชื่อไม่ได้ werewolf นะครับ เออตัวนั้นผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันจำชื่อไม่ได้ เบบิก จำชื่อไม่ได้แต่มันแต่ที่ผมรู้ๆว่ามันเป็นตัวแบบ ตัวเล็กๆอะแล้วมันคล้ายๆไดโนเสาร์อะ อันนี้ Goldfish Accelerate Rip Jaw เออไวบาย อันนี้ Cannonball นะครับ Upgrade Stingfly Humus Skeleton Diamond Head Forearm His Bar โอเคกลับมาตัวเดิมครับมาเรามาดูอันนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคเอาอันนี้ดีกว่าเพราะอันนี้เท่กว่านะครับผมชอบ มันก็คล้ายกันนั่นแหละ อันนี้ Swarm Fire Monkey Spider อันนี้ Jet Ray อันนี้ Humungousaur อันนี้มันเป็นแมลงสาบนะครับ มันเป็นเหมือนคล้ายๆแมลงสาบแต่ผมไม่รู้ชื่อมันนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ดูภาคเอลฟอร์ดอันนี้ อันนี้ไอเอ็กโคเอ็กโค เอ็กโคเอ็กโคเสียงเหมือนไม่รู้ครับ อันนี้ตัวเพชรผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันอ่ะ อันนี้กู๊บ หมอผีมั้ง โอเคทุกคนมีแค่นี้แหละ มาเรามาดูอันนี้กันดีกว่า โอ้โห อันนี้ฮิปบาร์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้โฟอาร์มเกเรเทน โอเคทุกคนผมก็น่าจะบอกไปแล้วมั้งพวกนี้มันตัวซ้ำหมดเลยเอา อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ตัวสีม่วง อะไรอ่ะ ด็อกเตอร์สเตนเหรอ มันทุกคนเรามาดูอันนี้กันดีกว่า เออผมไม่รู้ชื่อพวกมันหมดเลยครับ ดูแต่ werewolf เนี่ย มานี่อันนี้ผมว่ามันเท่จัดเลยนะ อันนี้ฮิสบาร์เวอร์ชัน reboot อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้เบบิก อันนี้กูฟ อันนี้เจ็ตเร เออ อันนี้แก๊ก แก๊สมันเพราะว่ามันมีชื่อย่อมาจากนิวแก๊ก อันนี้เออ อะไรนะชักรัก อันนี้ อันนี้อะไรนะ ชัดเหรอ เรดหรือรัดนี่แหละ เรดรันเนี่ยอันนี้ไม่รู้แต่มันตัวแยกล่างที่ผมรู้เนี่ย ฮิวมัง ฮิวมังกะซอ <coughs> อันนี้ที่เด็กตั้งให้นะ อันนี้ เออ เออ อะไรนะ โอฟโร อันนี้ เอ็กซ์เลต อันนี้ วาย วาย นะครับ อันนี้ Cannonball Upgrade Stingfire อุ้ย อันนี้ Gerator นะครับ อันนี้ Demon Head ผมชอบ Demon Head ภาคนี้มันเลยเพราะว่ามันเท่แล้วก็ Stingfire ด้วย แล้วก็อันนี้ เออ มันชื่ออ๋อโฟอาร์มโฟอาร์มเกือบลืมชื่อแล้ว เรารีวิว อันนี้ต่อนะครับ อุ้ยรีวิวของเควินไอยอันนี้ อันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยทุกคน โอ้โหมันไม่มีตัวเอเลี่ยนให้เลือกเลยเหรอทำไมมันกระจอกโอ้กระจอก มานี่ของเควินนะครับ ดุเดือดเลือดพล่านมาก นี่แคนนบอลอันนี้เออตัวอะไรไม่รู้อะผมไม่รู้จักพวกมันเลยอะไม่คุ้นอะผมไม่คุ้นอะผมไม่คุ้นอะอันอันนี้ขอข้าม ขอข้ามไปก่อนนะครับเพราะผมไม่คุ้นชื่อกับมัน อันนี้ภาค reboot เหมือนเดิมครับอันนี้ มันก็เหมือนกันหมดเลยนะ เนี่ยเหมือนกันหมดเลย โอเคเราข้ามอันนี้กันดีกว่า อันนี้ก็น่าจะภาค reboot ทำไม reboot มันเยอะจังอะมีทั้งสามอันเลยอะ โอ้โห reboot เยอะมาก อันนี้ก็คือแท่งอะไรไม่รู้ครับ หมุนก็ไม่ได้ด้วย อันนี้ก็สีทองครับผมไม่รู้จัก อ่ะไอพวกอมิเวิร์สนี่ผมขอขอข้ามไม่หมดเลยนะเพราะผมไม่รู้จัก อันนี้ขอข้ามไม่รู้จักนะครับ อันนี้เหรอ อ๋ออันนี้เหรออันนี้ werewolf อ๋อมันน่าก็น่าจะเหมือนมั้งเลยผมบางอันผมก็ไม่รู้จัก <coughs> อันนี้ก่อน <coughs> โอเค อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับเบนยี่สิบสาม โอ้ <coughs> อันนี้ของเบนผู้หญิงก็น่าจะเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกันอะมันก็ชื่อน่าจะเหมือนกันนะครับ อัปเกรด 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 โอ้โห ไม่มีตัวอะไรที่ผมรู้จักเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็เหมือนกันหมดเลยอะก็ไม่อยาก โอเคทุกคน เราก็ รีวิวกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเวลาฮีโร่ออกลง Ultimate Ultimate Spider Monkey โอเคครับ บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า